เบาะรถคอกแบบนี้นะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากนะพี่นะผมแนะนำรุ่นนี้นะครับรุ่น จี คิว นะครับสีดำแดงเรียบๆแบบนี้เลยพี่นี่ นี่เนี่ยครับดีไซน์นี้เลยพี่ด้านข้างจะเป็น bucket seat เย็บขอบแบบนี้นะครับ ตัดเย็บดีไซน์แบบนี้เลยครับผมเหมาะสำหรับรถใช้งานนะพี่นะหรือใครอยากเอาไปดูแลเบาะปกป้องเบาะให้เป็นแฟชั่นเบาะรถยนต์ก็ได้นะครับรุ่นนี้ อ่ะนี่เลยสวยครับดีไซน์สวยครับผมฮิตสำหรับรถใช้งานนะครับรุ่นนี้เลย จี คิว ของเราใครที่เดินทางไกลบ่อยๆรถใช้งานมันทุกวันขนของขนสัมภาระนะครับใส่คร่าวๆนะพี่มันจะมีคลิปล็อกตรงนี้คลิปล็อกตรงนี้นะครับเรียบๆหรูๆไม่ชอบสีสันจี๊ดจ๊าดมากไม่ชอบแบบดีไซน์อะไรที่มันดูเยอะเกินไปนะครับผมแบบนี้เลยหมอนก็เช่นกันนะครับ งานตัดเย็บทั้งหมดนะครับไม่มีงานสกรีนนะครับผมนี่นะครับรถคอกรถใช้งานนะครับผมฮิตมากเลยครับรุ่นนี้รุ่น จี คิว ครับพี่ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับผมไม่ว่าจะรถเก๋งรถกระบะหรือรถอะไรก็แล้วแต่นะครับแทบจะทุกรุ่นในไทยเลยใส่ได้นะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับพี่นี่สวยมาก